ท่านผู้ชมครับกลับมาชมช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจกับคอลัมนิสต์ของเราครับคุณเอ๋นิ้วกลมสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับพี่ดูครับผม
สวัสดีครับ เอาล่ะมีอะไรมาฝากกัน
ครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องความสุขของชีวิตครับแต่ว่ามันเป็นความสุขที่มีความทุกข์ผสมอยู่ในนั้นด้วยครับ
ดีดีดี มีความทุกข์
<laughs>
สุขสุขดิบดิบ
อ่าใช่ครับต้องถามพี่ดูก่อนครับว่าเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกไม่ค่อยอยากทำอะไรเลยบ้างไหมครับ
อ่าฮะโอเค มีมันเป็นความรู้สึกแบบว่าเหมือนแบตเตอรี่ไม่เต็ม
อื
ไม่ไม่กระตือรือร้น
ม บางคนเรียกว่าช่วงจิตตก
อ่าใช่ใช่
คือแบบเออตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงทำอะไรก็ดูไม่ดีไปหมดอะไรเงี้ยครับ
อ่ากำลังจะคุยเรื่องนี้
แล้วก็ ใช่ครับอยากจะชวนคุยเรื่องนี้
เฮ้ยไม่ใช่ความสุขเลยนะมันเป็นความไม่สุขนะ
ผมว่าคนเนี่ยจำนวนมากเลยที่มีความแบบขยันแล้วก็แบบทำงานเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พี่ดูน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ขยัน
ไม่ครับผม อย่าไปเชื่อ
<laughs>
มันสร้างภาพมันไม่ขยันเท่าไหร่หรอก
ครับ
ฮะ
ทีเนี้ยเวลาเราขยันเยอะๆครับบางทีเราก็เหนื่อยแล้วก็ผมว่าจำนวนมากเลยที่เราจะรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยจริงๆชีวิตที่ดีอ่ะมันน่าจะเป็นชีวิตที่นั่งกินนอนกินนะครับ คือถ้าเกิดเราตื่นขึ้นมาแล้วก็เราสามารถแบบมีเงินใช้มีอาหารดีๆกินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็น่าจะเป็นชีวิตที่ดี
ไม่จริง
เหรอครับ
ผมไม่เห็นด้วย
เออทำไมทำไมไม่เห็นด้วยครับ
ผมคิดเอาเองว่า มนุษย์เราเนี่ยสร้างระบบของตัวเองขึ้นมาที่ผิดธรรมชาติ
อืม
แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าธรรมชาติออกแบบให้ร่างกายเรา ควรจะอยู่ยังไงแล้วถูกต้องเนี่ยให้ไปดูวิถีของสัตว์ป่า
อืมครับ
ใช่ไหมเช่นม้าลาย
อืม
คุณสังเกตไหมทั้งฝูงไม่มีตัวไหนอ้วนไม่มีตัวไหนผอมไป
อา
เพราะพวกนั้นต้องตายสอง การที่จะกินอะไรได้คุณต้องหา
อา
มันก็ตามมาด้วยการถูกบังคับให้ออกกำลังกายแต่ของเราเนี่ยสร้างระบบใหม่ขึ้นมา
อื ม
บอยปั๊บอาหารมา
<chuckles> ครับ
มันก็ผิดธรรมชาติ
ทีนี้ผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับคือชื่อหนังสือว่า Resilience นะครับซึ่งแปลว่าการฟื้นคืนตัวกลับมาครับเหมือนว่าเวลาที่เราแบบล่มจมไปหรือว่าพังทลายไปอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เราจะกระเด้งตัวกลับมาใช้ชีวิตให้มันมีความหมายมีพลังได้ยังไงผู้เขียนเนี่ยเป็นหน่วยนาวีของอเมริกาครับซึ่งก็
เนวี่
ฮะหน่วยเนวี่เนี่ยซึ่งฝึกกันโหดมาก
เป็นรบพิเศษ
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งเขาเคยมีเพื่อนคนหนึ่งครับที่อยู่ในกองรบเดียวกันนะครับแล้วก็ฝึกมาด้วยกัน
อืม อืม
ตัวเพื่อนเขาเนี่ยไปรบที่อัฟกานิสถาน
ครับ
อยู่ช่วงเวลาหนึ่ง
ครับ
ก็ถือว่าหลายปีเหมือนกันครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้กลับบ้านพอกลับบ้านมาได้ประมาณสักสองสัปดาห์ครับ ปรากฏว่า เพื่อนเขาซึ่งเขาเขาสมมุติชื่อว่าชื่อวอลเกอร์นะฮะคุณวอลเกอร์เนี่ยจากที่เคยเป็นคนที่แบบรูปร่างกำยำมีพลังทำอะไรแบบว่ากระตือรือร้นมากเนี่ย
อืมอืม ครับ
กลับบ้านมาสองสัปดาห์กลายเป็นคนที่ซึมเศร้าหงอยเหงา
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากทำอะไรเลยครับแล้วก็ไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะตื่นขึ้นมาทำอะไร
เหมือนแบบ
ตื่นขึ้นมาทำไมด้วย
ชีวิตเคว้งคว้างไม่มีเป้าหมายไม่รู้จะทำอะไรทำทำไม
ใช่ครับผู้เขียนเนี่ยเขาก็เลยเขียนจดหมายคุยกันครับแล้วก็ออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้
อืม อ่า
จดหมายที่เขาเขียนถึงเนี่ยเขาก็ค่อยๆชวนคุยครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วลองสังเกตดูไหมว่าชีวิตของคุณเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรที่ขาดหายไป
อืม
แล้วผมว่ามีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเขาบอกว่า ลองคิดดูว่าตอนที่ยังอยู่ในหน่วยรบเนี่ยทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องมีคำสั่งมาละคุณต้องออกไปรบหรือว่าคุณต้องออกไปลาดตระเวน
ครับ ครับ
คุณต้องออกไปต
ฝึกั้
งค่ายต่างๆนานาครับ
อืม
มันจะมีจังหวะหนึ่งครับที่ที่ตอนที่ออกไปรบเนี่ย จะเป็นจังหวะที่ทหารทุกคนเนี่ย กลัวที่สุดนั่นก็คือจังหวะที่ประจันหน้ากับด่านของข้าศึก
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ ในในในโมเมนต์นั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าใจเนี่ยเต้นแรงเลือดสูบฉีดไปทั้งตัว
อะดรีนาลีนหลั่ง
แต่เขาบอกว่า ในช่วงเวลาที่เรากลัวที่สุดในช่วงเวลาที่เรากังวลที่สุดอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันไหลเวียนอยู่ทั่วร่างเลย รู้สึกว่ามีชีวิตชีวาที่สุด
ภาษาไทยมีคำหนึ่ง
ครับ
ไฟไหม้อุ้มตุ่ม
<laughs> ใช่ใช่ใช่มันคือพลังแบบนั้น
นึกออกไหม
มันคือพลังในลักษณะนั้น
บ้านไฟไหม้เนี่ยโอ้โหจับตู้เย็นยกออกมาได้เลย
ใช่ครับ
แต่ตอนไฟดับแล้วยกกลับไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่มีพลัง
เออ อ่า
แล้วเขาบอกว่า สิ่งนี้แหละที่มันหายไปจากชีวิตคุณเพราะว่าคุณกลับมาจากสงครามเนี่ยคุณไม่มีด่านยากๆให้ต้องข้ามผ่านไป
อืม
แล้วคุณก็กลายเป็นคนที่นั่งไปวันๆซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้ผมได้คิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเจออะไรยากๆครับการงานเอ่ยปัญหาอุปสรรคเนี่ยครับมันทำให้เรามีพลังครับสารสัมพันธ์
เพราะฉะนั้นจงมองเวลาเจอปัญหาจงมองเวลาเจองานหนักด้วยมุมมองอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ทัศนคตินะครับแต่ว่ามันเป็นความจำเป็นของชีวิตเลยจริงๆคล้ายๆที่พี่ดูพูดในตอนต้นนะฮะว่าแต่ก่อนเนี่ยบรรพบุรุษเราอะครับ
อืม
ต้องออกไปล่าสัตว์เราถึงจะได้กินใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราวิวัฒนาการมาแบบนั้น
ใช่
คือเมื่อล่าเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอสารความสุขมันจะหลั่ง แล้วบอกว่าเราพิชิตอะไรบางอย่างได้เราจึงมีความสุขเมื่อเราเอาชนะหรือว่า
อืม ใช่ใช่
ข้ามผ่านเรื่องยากๆ
สิ่งนี้ถูกเปลี่ยนมาเป็นโลกสมัยใหม่ก็คือกีฬาฝึกเกือบตายวันที่คุณชนะโป้งคุณจะโอ้โหย
โอ้โหแบบ
แล้วขนาดคนไม่ได้เล่นเองนะพวกเชียร์บอลเงี้ยทีมตัวเองชนะก็ความรู้สึกก็ใกล้เคียงกับสิ่งนั้น
โคตรมีความสุข ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเราเราอินไปกับเขาด้วยครับ
อ่าอ่า
ซึ่งจริงในในกีฬาเนี่ยใช่เลยแต่ว่าในการงานเนี่ยครับในสังเวียนชีวิตเนี่ยจริงๆเราก็แข่งขันอยู่ตลอดเวลา
มันเหมือนกีฬาในที
แล้วบางทีเราอาจจะรู้สึกเบื่อการแข่งขันครับแบบโอ้ยทำไมชีวิตมันต้องไปแข่งขันอะไรกับใครมากมาย
อืม อืม
แต่จริงจะแข่งกับคนอื่นหรือแข่งกับตัวเองก็ตามมันจำเป็นมากสำหรับการมีความสุขในชีวิต ถ้าคุณตื่นมาวันไหนแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีสังเวียนแล้วคุณไม่มีคู่แข่งคุณไม่มีอุปสรรคให้เอาชนะเนี่ย
อืม อืม
คุณเตรียมซึมเศร้าได้เลย คือเราจะ
อืมคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายแล้วคุณก็จะ
ไม่มีเป้าหมายไม่มีพลังครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้พูดต่อไปอีกครับว่าความสุขเนี่ยมันมีสามแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งก็คือความสุขพื้นฐานทั่วไปเลยครับสมมุติเรานั่งอยู่ในที่ที่อากาศเย็นสบายอ่า
ไม่ร้อนไม่หนาวมีสิ่งปกป้องมีเสื้อผ้า
ครับผม อ่ามีเสื้อผ้า
ต้านความหนาวมีอาหารกิน
ก็คือความรู้สึกแบบ พึงพอใจครับ
อืม
แบบที่สองคือความสุขที่เกิดขึ้นเมื่อเราได้รู้สึกขอบคุณที่โลกใบนี้มันมีอะไรบางอย่าง เช่น
เช่น
ความรู้สึกของการได้ชมวิวพระอาทิตย์ตกไปบนผิวทะเล บางครั้งเวลาเราขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อสมมติได้ไปยืนตรงนี้แล้วมองเห็นอะไรที่มันโอ้โหดีใจจังเลยที่มาอยู่ตรงนี้
โอ้โหแบบโอ้โหโลกนี้มัน สวยงามมากเลยอ่ะขอบคุณมากเลยที่ที่เราได้มาเห็นมันเงี้ยครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็ไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันจะคล้ายๆกันกับตอนที่เราได้กอดพ่อแม่
อ่า
กอดคนที่เรารัก
ดีใจจังที่มีคนนี้อยู่กับเราอ่า
ใช่เขาบอกว่าในโมเมนต์แบบนี้เนี่ยตัวเราเองมันจะหายไปครับ เพราะเราไปจดจ่อกับสิ่งนั้นน่ะแล้วก็แบบอ๋อไออัตตาเนี้ยมันบรรเบาลง
อ่าใช่ใช่ เออ
เรารู้สึกว่าสงบใจอะครับว่าโอ้สวยเนาะ โหดีเนาะเราได้กอดกันเราได้กลับมาเจอกันและแบบที่สามซึ่งเป็นแบบที่จำเป็นมากคือความสุขในแบบที่บอกไปครับคือความสุขที่เกิดขึ้นจากการข้ามผ่านด่านยากๆหรือเมื่อคุณล่าอะไรบางอย่างแล้วสำเร็จ ซึ่งความสุขแบบที่สามเนี่ยมันคือความสุขแบบการที่ได้
เออ
เอาชนะครับ
ต้องลงทุนอะ
ข้ามด่านใช่
แบบที่สามเป็นความสุขที่ต้อง
ต้องออกแรง
ที่ต้องใช้อะไรแลกมาไม่สามารถ
ใช่เลยครับ
อยู่เฉยๆเราได้รับ
แล้วก็สองแบบแรกเนี่ยสามารถเข้าไปหามันได้ด้วยเช่นสมมติว่าคุณอยากกินอาหารอร่อยคุณแค่เอาเงินไปซื้อคุณก็ได้กินละ คุณอยากไปที่สวยๆคุณก็พาตัวเองไปได้ครับแต่ไอแบบที่สามไม่ว่าคุณจะมีเงินมากแค่ไหนคุณซื้อแบบแรกได้แบบสองได้ไหมครับคุณซื้อแบบสามไม่ได้คุณต้องข้ามผ่านมันด้วยตัวเอง
อ่า
เป็นแบบที่ยากที่สุดแต่จำเป็นต้องมี ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดตอนที่ผมอ่านคือเขาบอกว่าความสุขทั้งสามแบบเนี่ยครับมันเหมือนแม่สี คือเหมือนแดงเหลืองน้ำเงิน
อ๋อต้องมีครบ
ต้องมีครบครับซึ่งถ้าเกิดว่าขาดแม่สีไปสีหนึ่งเนี่ยคุณผสมแดงกับน้ำเงินให้ตายอ่ะคุณก็ไม่ได้เหลือง
อืม ใช่มันไม่มีทาง
อ่าและการขาดเหลืองไปอ่ะคุณไม่มีพลัง
บางทีเราลืมเลือนนะเรานึกว่ามีสองแบบ
ใช่ครับใช่
เราลืมว่ามีแบบที่สามผมก็เป็น
ฮะ
ผมนึกถึงวันที่ผมมาทำเจาะใจครั้งแรก
ครับ
ผมมีแบบที่สามจะดีป่ะวะอะไรเงี้ยจะจะทำยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มันมันจะรีแลกซ์มันอาจจะอะไรแต่มันก็ต้องเปลี่ยนด่านไป
อืม ใช่ใช่ครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราควรจะหาด่านใหม่ๆที่มันท้าทายที่มันยากขึ้นไปอีกให้ความสุขแบบที่สามเนี่ยมันยังคงอยู่
อ่า ผมว่าโลกขับเคลื่อนด้วยแบบที่สามเลยนะ
ใช่ครับ
โลกขับเคลื่อนด้วยสิ่งนี้เราจึงมีคนที่แบบ เฮ้ยยังไงก็ต้องสร้างหลอดไฟให้ได้เพราะมันชนะได้สร้างได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ
มีจึงมีคนไปขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์ได้จึงอะไรอย่างเงี้ยผมเดาว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่ ใช่ครับและจริงๆระหว่างทางของแบบที่สามเนี่ยมันเหนื่อยมันกังวลมันกลัว แต่มันดีครับ
แบบที่สามเป็นสิ่งจำเป็นและและวงเล็บด้วยนะควรจะกำกับด้วยศีลธรรมคุณธรรม
เป็นโมเมนต์ที่ดี อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยงั้นเราปล้นธนาคารดีกว่าอะดรีนาลีนหลั่งแน่เลย
โอ้สำคัญครับ
ชนะด้วยอะถ้าได้ตังค์มาอะไรเงี้ยนี่มันก็พาตัวไปสู่หนทางอันอันย่อยยับ
ใช่ใช่ครับใช่
และพาสังคมไปสู่หนทางนั้นด้วยเช่นกัน
ใช่ครับใช่
แบบที่สามเป็นเรื่องจำเป็น
ครับใช่ครับ
โอ้ยอดเยี่ยม ไม่เคยนึกว่าจะต้องมีวิธีคิดแบบนี้ผมเดาว่าหนึ่งกับสองท่านผู้ชมคงมีอยู่เป็นประจำ
อืม
อยู่แล้วล่ะ แต่สามเนี่ยลองนึกดูว่าบางทีเราจะมองสิ่งที่เราทำด้วยด้วยมุมมองใหม่ว่าอ่านี่แหละฉันกำลังได้เจอด่านละ
อืมใช่ครับ
เดี๋ยวฉันจะเจอความสุขแน่ๆ
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าอีกทีนึง
หรือเมื่อไหร่ที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีพลัง รีบออกไปหาด่านเลยครับ
ทุกอย่างในชีวิตเป็นด่าน
ใช่ครับ
อ่าโอเค ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ หาด่านของคุณเอง เพิ่มพลังของคุณ ทำให้คุณเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ในทางที่ดี
ครับผม
ขอบคุณครับเอครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ดูขอบคุณครับ
นี่คือเรื่องราวดีๆจากรายการเจาะใจนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ